หนังใหม่นะ
เอาอยากเอา เอาได้หมด
เพราะพ่อถ่ายอย่างเดียวเลยหมามีวิ่งอย่างไวอ๋อหมายถึงตอนลูกลูกล้มใช่ไหม
เธออย่ามาจับผิด
<laughs> จับผิดวะ
สามีฉันเลย
คนนี้คือใครนะคุณมายารัศมีอ่า พ่อจะให้อยู่ในเพจต่อไปดีไหมวะ
ไม่ไม่ไม่เราทำความเข้าใจนิดนึง คือคนอ่ะมันมีจริงๆออยก็ช้านะ คนที่เร็วอ่ะคือพี่คิม สมัยแต่ก่อนที่จำพี่คิมได้ไหมพี่คิมนี่นะน้องนี่ไม่ทันล้มเลยดังถึงตัวละคือคนเราอะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี reaction กับสิ่งต่างๆอะช้าเร็วไม่เท่ากัน
น้องพีน้องพีน้องพี น้องพียืนได้ตรงนั้นนะลูกไกลๆนะลูกอันนี้มันจะแบบ
น้องพี่ระวังมันกระเด็นลูก
ถอยถอยออกมามันอันนี้มันกระเด็นลูก
ผักบุ้งไฟดำ
ทุกอย่างคือไงเธอรู้ว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่
ไม่รู้ก็กะกะเอา
เอาเข้าบ้านไหม
ก็เธออะไปยืนอยู่ตรงใต้ลมอะ เธอไปยืนเหนือลมดิ
น้องพี่สนใจมากน้องพี่สนใจมาก
เราไม่สนใจมากเลย
น้องพี่สนใจอ่ะลูกอันนี้
เพราะว่าจะเอาลงกระทะเหรอ
ไอ้พ่ออุ้มให้ ใช่เอาน้องพี่ใส่ในกระทะดีไหม
ไม่เอาตรงนี้ไม่เป็นเด็กดื้อ
น้องพี่เป็นเด็กดื้อหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นเด็กดื้อตรงนี้
เป็นเด็กดื้อนะลงกระทะเลยนะ
ไม่เอา ไม่
คุณตู้เพลงบอกว่าเชฟพับพีสุดหล่อของพี่ตู้เพลงครับ คุณตู้เพลงส่งดาวให้ห้าสิบดวง ผัดผักบุ้งจานนี้ระดับพรีเมียมเลยครับเชฟ
พอดูได้
ใส่น้ำมันหอยบ้างปะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ดมกลิ่นก็รู้แล้วว่าเค็ม
กลิ่นเค็มมาก
หน้าตาดีนะ
อย่าอย่าลูกอย่าเข้าไปไม่ได้ไม่ได้
อยู่ใกล้ๆได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ถอยมา
ใกล้ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วนี่แบบนี้ทำนะ ดูดีนะ
ดูดี ดูดี
เผ็ดไหม
ดูดีหอมหอมมาก
หอมมากเลย
โอ้โห เอามรดกไปเลยลูก
เอ้ยเดี๋ยวพ่อหยิบเองลูก
เอามรดกไปเลย
มา
สนุกไปเลย
ร้อนไหมร้อนนะ
ร้อนร้อนมันมีถือเองมา
ใคร
พี่ทีทำอะไรอะลูก
พี่น้ำน้ำมาพี่อยู่ไหน
ฮะ
เมื่อกี้พี่ธีเขากินข้าวป่ะ
กินกิน นี่มามีมีอันนี้ให้เอาไหม
มอง
ไม่แล้วพี่อยากกินอะไรครับ
เมื่อกี้เขากินไอ้นี่อยู่มาเดี๋ยวเราให้กินคุกกี้เนี่ยบิสกิต